อุโมงค์ต้นไม้นะครับตรงนี้ พี่บอยครับ ข้างหน้าทางโค้งระวังด้วยนะทางโค้ง ชิดซ้ายเข้าไว้เบาๆด้วย เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์มาเร็วได้ ไปได้ โอเค มันรับตาคนอะไรต้องระวัง
ทางแข่งนี่สวย
โค้งค่อยๆ
ทางแข่งนี่สวยนะแต่ว่าไม่มีเวลามองวิวเลย
ใช่
<laughs> ไปอย่างเดียวเลย
มันตอนนั้นไม่มีใครมองหรอกวิวอะเอาทางอย่างเดียวเอาเส้นชัยอย่างเดียว
เออ ทาง
ระวังรถด้วยชิดซ้าย ไหลมา ไปเลย ไปเลย นั่นแหละบิดไปย่อเข่าไปตรงไหนนั่นย่อเข่าสู้ไปเลย เพื่อรถมันมาตะโกนหาก่อนตะโกนขู่ก่อน ตรงเนี้ยซัดกันแหลกอะทางแบบเนี้ยพี่บอยโอ้มันดีไงทางมันนุ่ม ขวา ขวาขวา
ดีดีไปเรื่อยๆ
เนี่ยนะเริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้ว
เดี๋ยวมีที่สนุกกว่านี้อีก
เริ่มสนุกแล้วเดี๋ยวมีบันเทิงกว่านี้ ถ้าฝึกทางเทลอ่ะเราต้องคุมเครื่อง ให้มันไปอย่างใจเรานะ ลายไหนที่เราจะไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าให้เครื่องมันพาเราไปนะ
เครื่องพาไปทั้งตัวเลย
ได้เราคุมไว้ตรงนี้จะไปทางนี้
บิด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 
เฮ้ย
และใส่ทรายเนี่ยยากสุด
ต้องดูลายรถที่มันวิ่งอ่ะมันจะแน่นแล้วถ้าไปตรงกลางมันจะแน่น ตอนขึ้นก้มมาแล้วฟึด
ก้มไปข้างหน้า
มันจะได้เพิ่มความเร็วไปนะ ไม่เอาไม่หาเห็ดไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่หาไม่เอา
มาแล้วรถสวน
ไปเลยไม่เป็นไรรถนี้เบา
เบารถเบา
เอาวิ่งช้า ไปเลยเขาหลบให้เราด้วย
โอ้ยวันนี้ได้ดูวิวแล้วเว้ย
สบายสบายวันนี้ ชมทุ่งสวัสดีครับ ซ้ายครับซ้าย ไปเลยสายไม่ต้องไปกลัวนุ่มล้มก็ไม่เจ็บ แซดพันก็ขี่มาแล้วเนาะพี่บอย กลัวอะไรล้มยังไม่เจ็บเลย ไปฟื้นอยู่โรงพยาบาล โอ้ยสวย ช่วงหน้าฝน พวก ต้นมันกำลังเขียวขจีเลย ตรงเลย เอ้ยเฮ้ยโดดที
โดดที่
กิ่งมะม่วงล้มเลย ไอ้เตยแรกๆมันมาน่ะพี่บอย ไอ้เตยไอ้เจ้าเตยอะแรกๆมันมามันขี่ไม่ได้นะพอมันวิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเก่งเลยไอ้เตยอะแรกๆมันลงทางชันยังยากเลย
เห็นตั้งแต่งานอีพิก
ตอนมาครั้งแรกเลยก่อนงานอีพิกอีกเพราะว่าตอนโจโก้มาทำคลิปใช่ไหมล่ะ มาใช่ หลังๆมาเริ่มเก่งเลยทีนี้เริ่ม up level เห็นไหมเขามาทาง trail บ่อย แล้วเขาก็เก่งทีนี้เขาก็ไปได้ทุกงานทีนี้ พอขี่ได้แล้วพี่บอยพามาแล้วที่ไม่ต้องห่วงแล้ว